ธีราทร เตือน!! บุรีรัมย์ห้ามประมาทประจวบ สวัสดีครับบ่าวกี้สารใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ธีราทรบุญมาทันยืนยันว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไม่ประมาทพีทีประจวบ เอฟ ซี และทำเต็มที่เพื่อคว้าสามแชมป์มาครองให้ได้ ธีราทรบุญมาทันยืนยันว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะทำเต็มที่ในการเจอกับพีทีประจวบ เอฟ ซี ในนัดชิงชนะเลิศเพื่อคว้าสามแชมป์มาครองให้ได้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเฉือนชนะลีโอเชียงรายยูไนเต็ดพร้อมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จจากฟรีคิกของธีราทร มันก็เป็นเกมที่ไม่ง่ายอยู่แล้วในรอบรองชนะเลิศเพราะเชียงรายเป็นทีมที่เก่งอยู่แล้วและวันนี้เราพยายามครองเกมของเราและยิงประตูสองให้ได้แต่ก็ทำไม่ได้แต่ก็รักษาสกอร์นำไว้ได้ก็ทำให้เราได้เข้ารอบชิงก็ดีใจที่ทีมได้ชัยชนะและผ่านเข้ารอบชิงธีราทรกล่าว สำหรับประตูที่ทำได้มันเป็นลูกกึ่งยิงกึ่งผ่านถ้าโดนเพื่อนมันคือจุดนัดพบของเพื่อนด้วยอยู่แล้วเราก็เคยแพ้ประจวบมาในไทยลีกเราก็ไม่ประมาทแต่ว่าเป้าหมายของเราคือสามแชมป์หวังว่าเราจะปิดเกมได้เป็นสามแชมป์ในปีนี้ฝากเชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและพีทีประจวบ เอฟ ซี และแฟนบอลไทยทุกคนอยากให้เข้ามาดูเกมลีกคัพในปีนี้ในปีนี้ก็เป็นใบถ้วยสุดท้ายมาร่วมเชียร์มีความสุขกับการชมฟุตบอลกัน ควันหลงหลังเกมศึกรีโวลีกคัพวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาต่อพิฆาตและปราสาทสายฟ้ากลายเป็นสองทีมล่าสุดทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จได้สองทีมสุดท้ายที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกรีโวลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นทางฝั่งพีทีประจวบ เอฟ ซี และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สามารถทำได้แน่นอนว่าแฟนๆฟุตบอลไทยหลายคนต่างให้ความสนใจกับทั้งสองทีมนี้ไม่น้อยเนื่องจากเป็นการรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศอีกครั้งเมื่อสองซีซั่นที่ผ่านมาต่อพิฆาตหักด่านฉลามชลก็ไปป้องกันแชมป์นับว่าสกอร์ผิดคาดไม่น้อยเมื่อพีทีประจวบ เอฟ ซี เฉือนเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปได้หนึ่งต่อศูนย์ เกมนี้โค้ชระอิสระศรีทโรกุนซือใหญ่ต่อพิฆาตวางหมากเน้นความรัดกุมและคอยอาศัยจังหวะที่เด็ดสวนกลับคมๆโดยได้ประตูชัยจากวิลเลนโมต้าศูนย์หน้าชาวแซมบ้าสามารถเข้าไปป้องกันแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จต้องยอมรับว่าชื่อชั้นพวกเขา หากนำไปเทียบกับฝั่งชลบุรี เอฟ ซี ถือว่าเป็นรองอยู่ไม่น้อยแต่สิ่งเดียวที่ไม่แพ้ทีมอื่นๆนั่นก็คือจิตวิญญาณนักสู้และความไม่ยอมแพ้ ธีราทรซัดสุดสวยพาปราสาทสายฟ้าลุ้นทริปเปิลแชมป์อีกคู่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันสำหรับการพบกันระหว่างสองทีมที่หลายคนมองว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันเลยทีเดียวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทว่าสุดท้ายบุรีรัมย์ที่แจ๋วกว่าสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์โดยได้ประตูช่วงต้นเกมจากฟรีคิกเข้าไปอย่างสุดสวยของธีราทรบุญมาทันซูเปอร์สตาร์ประจำทีมอย่างไรก็ตามเข้าสู่รอบชิงครั้งนี้ทัพปราสาทสายฟ้าทำมีลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์ในรอบเจ็ดปีและได้โอกาสแก้มืออีกครั้งจากที่ซีซั่นสองก่อนหน้านี้พีทีประจวบเคยทำพวกเขาผิดหวังมาแล้วจากการโดนจุดโทษตัดสิน จัดว่าเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์สำหรับจักริด ลาภตระกูลที่สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางฝั่งซ้ายและปีกซ้าย อย่างไรก็ตามลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลกับ เอฟ ซี ฟลอรี่ เก้าหนึ่ง ทีมในลีกท้องถิ่นแดนน้ำหอมเมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้รับความสนใจจากทีมไทยลีกดึงตัวไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยสโมสรที่อยากได้เขานั้นมีรายงานว่าติดกับชายฝั่งทะเลคาดว่าหลังจบรีโวลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นซึ่งดาวเตะรายนี้ได้กลับมาค้าแข้งในเมืองไทยปี สองพันสิบห้า กับอ่างทอง เอฟ ซี ทว่าไม่มีโอกาสลงสนามมากนักจากนั้นในปี สองพันสิบแปด ถูก บี จี ปทุมยูไนเต็ดดึงตัวมาร่วมทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบ ซึ่งปีแรกที่เข้าสู่ทีมสร้างผลงานได้ดีพอสมควรลงสนามช่วยทีมไป สามสิบหก เกมยิงได้ สอง ประตูต่อมาช่วงปีที่สองของสัญญาเจ้าตัวถูกส่งไปเพิ่มวิชาลูกหนังที่ญี่ปุ่นกับทีมโตกุชิมะวอทิสแต่ไม่มีโอกาสได้ลงสนามต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เลกแรกดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรย้ายไปร่วมทีมสมุทรปราการซิตี้ได้ลงสนามให้กับเกียวสมุทรไป สิบเอ็ด นัดยิง สาม ประตูก่อนที่เลกสองในฤดูกาลเดียวกันย้ายไปปราสาทสายฟ้าจนมีส่วนร่วมกับแชมป์ไทยลีกและแชมป์เอฟเอคัพกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้